Coming like a Hellcat.
สตรีมสดทุกวันผ่านแอปมิกะไลฟ์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเจอกันนะครับผม พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ แพ็คคู่หู MOBA จอย และอุปกรณ์เสริมเล่นเกมมือถืออื่นๆ สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมไม้กับรายการ Mai Ch เราเกม Garena RoV Thailand นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกันในอ่าเขาเรียกเซตไฟเตอร์ทั้งทีมนะครับผมขอกันมาเยอะมากนะ แล้วก็ฮีโร่ไฟเตอร์ก็ออกมาใหม่ๆกันเพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจัดกันหน่อยแล้วในไฟเตอร์ทั้งทีม อี พี สอง ครับ ก็กดมากับทีมนะห้าคนในโหมดจับคู่นะครับผมว้าวเจอทีมของเขามีสาวสองคนเลยนะ โอเคโอเค จัดไปครับผม ไม่รู้จะรู้จักผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้นี่ ไม่ใช่ว่ารู้จักผมส่วนตัวแต่ว่าจะรู้จักกันในกิลด์ บี เอส ที ใช่ไหมล่ะนะครับผมอืมซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้อยู่ในกิลด์ผม แต่ว่าเอาไปตั้งกันก็รบกวนนิดหนึ่งนะรบกวนนิดหนึ่งนะ เล่นให้มันดีๆนะครับผม ไม่ได้อยู่ในกิลด์ผมหรอกแต่ว่าเขาแคปมาแล้วก็มาบอกผมในแฟนเพจไงบอกว่านี่ลูกกิลด์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะผมเล่นยังไงสั่งสอนบ้างนะอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมบางทีมันก็ไม่ใช่ลูกกิลด์ผมนะ แต่บางทีลูกกิลด์ผมไปเกียนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคผมจะเล่นตัวสกัดนะเล่นตัวสกัด วันนี้เรามี อาร์ ซี เค นะครับผมมาร่วมแจมด้วยนะ อาร์ ซี เค เล่นโหดมากครับ ชอบ stream อยู่ในกลุ่มของผมนะ กลุ่ม Garena RoV Thailand กลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลนั่นเองนะครับผม พี่แกชอบ stream อยู่เห็นว่าเล่นดีก็เลยชวนมาจัดหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นแบบชิวๆแล้วกันเนาะไม่จริงจังอะไรมากมายเนื่องจากคลิปนี้ก็เป็นไฟเตอร์ทั้งทีมนั่นเองไม่ได้คลิปสอนสาระอะไรนะครับสำหรับคนที่รอคลิปสอนสาระก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเกมฝั่งของผมจะมีเป็นไฟเตอร์ห้าตัวนะครับผมไฟเตอร์ห้าตัวนะฝั่งของเขาจะมีไฟเตอร์สอง mage หนึ่ง carry หนึ่งแล้ว assassin หนึ่งนะครับตอนนี้ rank ก็ยังอยู่ในแพลตินัมทุกคนเนื่องจากว่ายังไม่ได้ไต่ rank กันหรือว่าไต่ rank ยังไม่ไปถึงไหนกันนั่นเองนะครับผมมันเพิ่ง re-rank มานะเพิ่ง re-rank มาตกมาอยู่แพลตินัมกันหมดเลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ stream ยาวๆครับแน่นอนผ่านแอปมิกาไลฟ์นะไต่ rank กันไต่ rank กัน ก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยสำหรับคนที่รับชมกันอยู่นะฝากกด subscribe สำหรับคนที่ไม่ได้กดเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยและสำหรับคนที่ไม่ชอบให้ผมฝากนู่นฝากนี่ก็ไม่ต้องฟังและไม่ต้องดูก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะโอเค เห็นมีคอมเมนต์บอก เบื่อพวกขอไลค์ว่ะเบื่อพวกฝากขอฝากนู่นฝากนี่ว่ะไม่รับฝากอะไรประมาณนี้นะเออเออก็เอาที่สบายใจอะ <laughs> นะครับผม อืม กดไป fighter ใหม่ๆมาเพียบเลยนะโหดๆทั้งนั้น fighter อนาคต fighter ยังเข้าอีกเยอะครับผมยังเข้าเยอะนะอนาคตอะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะจัดสาย fighter rune fighter นะ rune fighter แนะนำเป็นลด cooldown วิ่งเร็วแล้วก็โจมตีนะครับผม หรือว่าปนเป็น เอช พี ไปนิดๆหน่อยๆก็ได้นะ ใครที่จะจัด rune fighter ได้เล่นยาวๆไหมบอกเลยว่าเล่นยาวๆแน่นอนครับฮีโร่ fighter เยอะมากครับผม ส่วนตัวผมใช้ rune เจาะเกราะอยู่นะ ติดคลิปแอดไม้ทั้งทีต้องเข้มหน่อยละอ๋อผู้ของบอกต้องเข้มหน่อยละ <laughs> ส่วนมากจะเรียกผมแอดไม้กันนะเพราะเป็นแอดมินกลุ่มนั่นเองนะครับผม clan ดัง นั่นไงเห็นปะ ส่วนมากแบบจะไม่รู้จักผมเป็นส่วนตัวไม่รู้จักแบบหมู่ไม้อะไรประมาณนี้แต่ว่าจะรู้จักเป็น clan ซะมากกว่านะครับผม บี เอส ที นะพี่ไม้อ๋อรู้จักด้วยเนี่ย สวัสดีครับผมอีกคืออีกคือ ถ้าผมถ้าผมแพ้อย่าลง YouTube นะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> เดี๋ยวจัดให้เอาลงไม่เอาลง แล้วก็นะครับผมนะเล่นกลางมาสองตัวบางทีแบบผมเล่นเงี้ยวันหนึ่งเล่นสักยี่สิบเกมเงี้ยผมก็ไม่ได้บันทึกคลิปทุกเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าบันทึกไหมอัดไหมอะไรอย่างงี้บางทีก็ไม่ได้อัดเนาะอืม โอ้โหแล้วโดนครับผม skill สอง stun มาจังหวะนี้กดกดโอ้โหกดฮิวรัวๆแต่กดไม่ทันตายก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยครับผมโดน first ไป เซ็งเลย บางเกมแบบชนะสวยๆเงี้ยผมก็ไม่ได้อัดไว้บางเกมแพ้ยับผมก็ไม่ได้อัดไว้นะบางคนบอกว่า อ่าแพ้แล้วไม่เอาลงบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็คือจริงๆอ่ะแพ้ผมก็ไม่เอาลงหรอกเอาลงทำไมใช่ปะล่ะ แต่อีกอย่างบางทีก็คือไม่ได้อัดจริงๆนะไม่ได้อัดจริงๆเพราะว่า ผมจะอัดแค่เฉพาะพวกเนี้ยแบบรวมตัวกันมาจริงๆนะครับถึงจะอัดนะครับ อืม แล้วเลนบนครับผมนาครอสมาแก๊งครับเลนบนสามตัวแล้วโอมาจังหวะนี้รอดมาได้โอเค ทีมของเขาก็ดุนะ skill แรงมากเมื่อกี้คิดว่าไม่ตายก็ตายนะครับผมโดน นัทยะโอ้โหแล้วแวลเลตมาจังหวะนี้ กดฮิวอยู่เพื่อนแล้วไม่ทันแล้วโอ้โห เฮ้ยนี่โอมากับสกัดนะไม่ใช่กระดาษนะเพื่อน ทำไมแป๊บเดียวล่วงเลยวะ โอ้โหแล้วนาครอสทีมเขาดุมากครับผมกระโดดใส่รัวๆเจอหน้าเป็นกระโดดใส่นะแล้วเสียมังกรแน่นอนครับตัวแรก โอเคเสียเป็นที่เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สกอร์ตอนนี้ศูนย์สามแล้วนะเกมนี้ยังไงเนี่ยจะแพ้หรือเปล่า มารอชมกันครับ อืมสตันไม่โดน ผมอาจจะพูดไม่มากสักเท่าไหร่นะเพราะว่า เป็นร้อนในนะเป็นร้อนในเจ็บปากนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นผมพูดน้อยๆลงโอ้โหแล้วโอมามาจังหวะนี้แล้ววูคองกระโดดใส่หน้าแล้วผมเวลสี่พอดีครับผมยังไงสะบัดไปโอ้โหวูคองมันเข้าป้อมไปแล้วว่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้ละกระโดดกลับมาอย่างนี้ก็ต้องสวนหน่อยวะ โอ้โหแล้ววูคองเขาจะตายนะครับวูคองเขาจะตายแล้วเดี๋ยวรอหน่อยนี่นี่นี่มันก็รู้ว่าผมอยู่ในนี้นะเดี๋ยวรอมันเดินโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนไอริและสวยครับผม โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาป้อมได้อยู่มั้งได้อยู่นะได้อยู่นะเข้าได้อยู่นะเพื่อน โอ้ยเกือบอืมถ้าเมื่อกี้โดนฉีดนี่ผมตายนะแล้วสตันแล้วทุบเรียบร้อยครับผมกลับบ้านละ สวยสวยสวยสกอร์เริ่มมาครับตอนนี้สองต่อสามนะ แล้วโอมามาจะ warp ทันไหมนาครอสอุ้ย ไปแล้วจ้าโอ้โหตายว่ะ แล้วผมตายคนเดียวสามตัวแล้วไง <laughs> เหมือนจะแจกเลยว่ะ ไอ้คนนี้ชื่อ ข้างหลังห้าห้าห้าบวกนะ อารมณ์ประมาณแบบพิมพ์อะไรแล้วก็ติดตลกอะไรประมาณนี้นะ น้องนีนก็เล่นเป็นโหแล้วแพนด้าครับผมไล่หวดไวโอเลตในป้อมและเรียบร้อยตายด้วยครับแล้วไวโอเลต skin ตำนานด้วยนะไม่รู้ว่าหมดไปกี่บาทถึงจะได้มา ผมเคยเติมไปพันกว่าบาทนะแล้วก็ลุ้นอะไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้ทำคลิปไว้ด้วย แต่ว่าตอนแรกๆมานี่ทำมาอยู่นะลุ้นลุ้นลูกแก้วไปหกสิบกว่าเม็ดอะไม่ได้นะโอ้โห พอจะไม่ได้ก็ได้ยากได้เย็นได้อยู่ stun โดน stun โดนแล้วเหวี่ยงได้อยู่ครับผมยัง stun ได้อยู่ยัง stun ได้อยู่ตามตามเพื่อนและเรียบร้อยครับผมวูคอง kill ไปโอเคโอเค ไม่ได้ kill แต่ว่า assist มารัวๆก็ยังดีครับผม ต้องเอาป้อมแล้วแลกกันไป แล้วไวโอเลตไวโอเลต ผมไล่เองผมไล่เอง หวด หวด แบ็คแฮนด์ไป เอ้ยเดี๋ยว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  มันต้องมันต้องโดนแล้วแหละมันต้องโดนแล้วแหละจังหวะนี้ไอรีมาครับผมเอ้ยไอรีมาเนี่ยเถอะไม่มาจะตายได้ <laughs> โอเคโอเคได้อยู่ครับผมได้ป้อมกำป้อมตีเร็ว น่าจะบอกว่าเร็วเกินมั้งนะ วูคองโดนป้อมยิงตายครับ โอเค ลุยต่อ เดี๋ยวนี้นี่ fighter มาแรงมากนะไม่ว่าจะเป็นวูคองหรือว่าโอมาแพนด้านะครับผม ซูก้านะแพนด้าซูก้านะมาแรงมากจริงๆนะไอรีนะครับผม fighter มาแรงมากตอนนี้ และพุ่งโดนตัวหลังอยู่แล้วเวียงเวียงกลับหลังไปแล้ว stun อีกทีและเรียบร้อยครับผมระเบิดตัวพร้อมกันสองคนเลยเหรอกูเราไม่ได้ kill อ่ะวัยรุ่นฮัลโหล นาคลอสเข้ามาแล้วออกไปแบบดิจิตอล ใจเย็นใจเย็นรอเข้าให้อยู่ใจเย็น ถอยก่อนก็ได้ปะเรียนล่างลิงดันอยู่ มาละ และสำหรับคนที่อยากให้ทำเซตอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ใน plan นะครับผมหรือว่าใน อ่า list นะ ก็จะมีเป็นเซตสัตว์ทั้งทีมแล้วนะครับผมสัตว์ทั้งทีมนะ เอาเป็นสัตว์บกด้วยอะไม่เอาสัตว์ปีกไม่เอาสัตว์น้ำเอาสัตว์บกเฉยๆเนี่ยได้ทั้งทีมแล้วนะ อาร์ วี นี่สัตว์เยอะจริงๆครับผม กำลังมากำลังมาแข็งใจไว้ก่อนแข็งใจไว้ก่อนขมิบไว้ก่อนแล้วโอ้โหเปิดสวยครับจังหวะนี้แล้วกด skill สามเวียงไปได้อยู่วูคองวูคองวูคองแล้วโดนยิงร่วงครับผม double tap ไปจังหวะเมื่อกี้อย่างสวยเปิดสวยนะเปิดสวยแล้วเรียบโอ้โหวูคองยังไงวูคองยังไงตัวตัวกับไวโอเลตไวโอเลตโดนทุบทิ้งตายอยู่นะและทุบเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ โอ้โหเปิดสวยเปิดสวย ทำจังหวะดีครับเหลือวูคองตัวเดียวนะเกือบไปเหมือนกัน แล้วไปด่าเขาทำไมไอ้ดิ เดี๋ยวก็มาม่าหรอก สกอร์ผมเริ่มมาแล้วนะจากที่แจกๆนี่ตอนนี้สามต่อสี่แล้วนะครับผมทำไมคนสวยใจร้าย แล้วลิงโชว์หนาไงไปแย่ง buff ฟ้าเขาไง แล้วจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ไปช่วยก็ได้วะ มาแล้ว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 นี่กลับไปสวนนะ โอ้โหกดฮิวไม่ทันวัวปั่นตัวอยู่และขวดอยู่ขวดอยู่ยังหัวอยู่เพื่อนไอริสวยครับสวยสวยและเลนกลางครับผมแพนด้าลุยเข้าไปแล้วมีคิวอยู่และกดคิวไป ทุบเรียบร้อยสวยครับนี่นี่นี่เลือดน้อยๆเลือดน้อยๆโอมา ตีอยู่ตีอยู่ อะพุ่ง stun อยู่ครับต้องให้ต้องตายและสวยแฮตทริกครับผมน้องนีนและเรียบร้อยตายไปสี่ศพนะนี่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 มันไกลแล้วว่าไปไกลละ มังกรก่อนเนาะโอเคโอเคมังกรไป เอาอะเกมเริ่มพลิกกว่าจากที่เสียเปรียบตอนต้นเกมนะครับผมตอนนี้เริ่มกลับมาพลิกละ แล้วไฟพวกตัว fighter นี่เป็นตัวที่ late game มาก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะ late game มาก็ยังโหดอยู่นะไม่ใช่ว่า late game ทำอะไรไม่ได้ late game damage หนักมากครับผม fighter นะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรอดูกันยาวๆครับผมรอ late มา สู้ได้สบายแน่นอนครับ เสียงผมเปลี่ยนๆเหมือนกันนะ เหมือนเสียงลงคออีกแล้วอะ แล้วเลนกลางก็ผมมากันสามตัวสี่ตัวยังไงแป๊บแป๊บแป๊บขอดูเลือดจากเตาก่อนดูเลือดดูดมานานะอืมดูเลือดดูดมานาไปก่อน กำลังไปครับ แล้วแล้วเฮ้ยนี่นี่นี่นาทยานาทยา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว stun นี่เก็บ mage ก่อนเก็บ mage ก่อนคือหน้าที่ของเราเก็บ mage เก็บ mage เก็บ mage โอ้โหแต่มากันเยอะเหลือเกินมากันเยอะเหลือเกิน อืมมาดงตีน สุก้าบอกเปิดไปเจอตีนเลยนะ รออยู่รอซับอยู่รอซับรอซับช่วยอยู่ stun ไม่โดนครับยัดทุบจังหวะนี้แล้วตายครับผมตายนะนัทยา skill มา เสียวจุง แบร์เลนบอกว่าเสียวจุงนะครับผมเออน้องเขาเสียวแล้วอะทำอะไรเขาเนี่ย <laughs> น้องเขาอีกคืออีกคือแล้วอะ เฮ้อเฮ้อโอมาบอกเฮ้อเฮ้อนะ <laughs> อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย ดันเป็นจริงคืออะไร อยากได้เหมือนกันนะ skin Violet skin Butterfly อย่างเงี้ย แต่เติมลุ้นยังไงก็ไม่ได้นะ มันต้องมากับดวงว่ะ stun เปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ อืมว่าวแล้วว่าวแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน fail แล้ว fail แล้ว skill ว่าว skill ว่าว warp โชว์ warp โชว์ งานกวนตีนต้องมา ฝีมือไม่มีกวนตีนไว้ก่อนครับผม ฝีปากก็ไม่มีนะ มีแต่ความกวนตีน เอาก่อน เอาก่อน โชว์โชว์ warp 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 โอ้ยตีนตีนตีน warp ไป warp มาเลือดเลยครึ่งหลอดหมดแล้วเนี่ย แล้วเปิดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ครับผมยังไง เปิดแล้วก็ถอย โอ้ยนัทยาฉีดนัทยาฉีดอยู่เพื่อน รอรอรอจังหวะ รอจังหวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว warp ก่อน warp ก่อน warp กันตีอีกรอบกัน warp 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 แล้วเลนล่างนะคลอสดันบ้านจะแตกแล้วนะมัวแต่ไป warp เลนกลาง โอ้ยขำ จะไปไหน โอ้ย อือหือดิจิตอลดิจิตอลไปไหนแล้ววะตายยังวะ ยังยังยังมันอยู่นี่มันอยู่ในป่านี่ ทุบเรียบร้อยครับผมตายไป ปล่อยจอยเลยกู หนักแล้วปล่อยจอยเลย ปล่อยจอปล่อยปล่อยจอเปล่า หรือว่าอะไรยังไง แล้วเปิดไปก่อนแล้วไม่รู้อะไรยังไง ป้อมตีออกมาก่อนครับผมกลับบ้านเลยงานนี้ อยู่ไปก็ไร้ความหมายครับผมกลับก่อนดีกว่า แล้ววูคองอูคองบอกในป้อมแล้วไง ในป้อมแล้วไง สดปะล่าสดปะล่าแล้ว วูคองตายครับผมหลอดแบนแล้วก็ตายครับ โอเคกันป้อมล่างก่อน เราไปห้าวกันเกินนะเมื่อกี้ เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะระดมพลนะครับผมวาร์ปกัน <laughs> โอเค ยังไงใจร่มๆครับผมไอรีบอกใจร่มๆนะเฮ้ยร่มไม่ได้แล้วแหละมันต้องมีความกวนตีนแล้วเกมเนี่ย ขอเกลียร์หน่อยแล้วกันขอเกลียร์หน่อยแล้วกันนะ มังกร อืมปล่อยตีมังกรไป นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันทั้งหมดนี่ว่าแป๊บแป๊บแป๊บข้างเราไปไป warp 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 กัน warp กันนะครับผมโอ้ยจะตายจะตายมัวพิมพ์คำว่า warp เกือบตาย แล้วเสียมังกรด้วยครับผม แล้วเลนกลางอูคองมาจังหวะนี้อืม เกือบไปเกือบไปเกือบ fail นะแต่ว่าได้คิวนาคลอสอยู่โอเคสวย มัวเล่นไงมัวเล่นไงเกือบ fail แล้วจังหวะนี้เขาตายสี่ครับผมแล้วตัวเหลือตัวเดียวตามเลยตามเลยตัวเดียวเองและเรียบร้อยครับผมไปยืน warp กันหน่อยเพื่อน ยืน warp กันหน่อยไว้อะไรป้อม warp warp เพื่ออะไรวะตีป้อมดิเออ แล้วนาคอสทีมของเขาขำ <laughs> เพื่ออะไรวะป้อมเปิ้มไม่ตีมัวยืน warp นี่เพื่ออะไรเนี่ย warp เพลิน warp เพลินโอ้ยอย่าตีผมถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้ป้อมนะไม่ได้ป้อมนะกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยไป warp ใหม่อีกรอบ <laughs> เซตต่อไปที่จะทำก็แน่นอนครับผมเซตสัตว์นะสัตว์ทั้งทีมนั่นเอง ส่วนการรีวิวตัวต่อไปจะเป็นการรีวิวตัวอะไรก็ฝากกด subscribe เพื่อรอรับชมกันได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะไต่แรงกันมาเยอะแล้วนาทายาครับผม mage แยกมาตัวเดียวอย่างนี้มันต้องโดนแล้วแหละมันต้องโดนแล้วแหละและเรียบร้อยครับผมเสร็จไป mage เขาแยกมาตัวเดียวอย่างนี้นี่สวยเลยครับแล้ววูคองมาจังหวะนี้กระโดดเข้าใส่ครับผมแล้วออนสล็อตแล้วตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่โอมาตัวเดียวและสวยครับผมตายแล้วนาครอส warp ก่อน warp ก่อน warp ก่อนใจเย็นใจเย็นโชว์ warp ก่อนดิโชว์ warp ก่อนดิอะไรวะเอานาครอสก่อนนะเอาก็เอาเอาก็เอาวะเอาก็เอาวะ warp warp ไม่ได้ป้อมตีผมวะออกก่อนออกก่อน โอเคกลับเข้าไป warp ต่อแล้วลิงตายครับวิ่งเข้าป้อมเขายืน warp เท่ๆก่อนยืน warp เท่ๆจะกัดคิดอะไรกับเราแน่ๆไม่ได้คิดอะไรเลยจะ warp เฉยๆ <laughs> โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่แล้วแพนด้านอนโอ้โหดูดูท่านอนแพนด้าดินอนหงายพุงเลยวะ โอเคครับผมก็จบไปด้วยกับการรีวิวเล่นไฟเตอร์ทั้งทีมนะเป็นทีมที่มีความโหดแล้วก็ความฮาความมันนะครับผมสามารถสามารถลองนำไปลองเล่นกันดูได้นะไฟเตอร์ทั้งทีมนะเล่นสนุกจริงครับเนื่องจากว่าทั้ง ไฟเตอร์แทบทุกตัวมีความถึกแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะครับผม ก็เลยทำให้เกมมันไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่เนาะโอเคฝากกดไลค์กด subscribe กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปเจอกับผมใหม่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายกันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ